ท่านกันด้วยพบกับ S Ranger อีกครั้งนะครับ คราวนี้ผมจะมารีวิวตัวนัตสึนะครับนัตสึ หมัดไฟเนาะ นี่นัตสึเป็นตัวยืนดีมากเลย แล้วก็ สามารถฆ่าเมลิโอดัสได้แบบง่ายๆง่ายมาก นี่มา ดู skill ตัวละครก่อนเนาะมา skill แรกนะครับ คือ มังกรเพลิง อัคนีคำราม มันน่าจะเป็นอัคคีหรือเปล่า เนาะเนี่ยอัคคีอ่ะ น่าจะเป็นอัคคี พลังนี้นะครับปลดปล่อยพลังมังกรเพลิง ผมจะอ่านคำว่าอัคคีแล้วกัน ปลดปล่อยพลังมังกรเพลิงอัคคีสร้างผลลัพธ์ ด้านบวกให้แก่พรรคพวก เพิ่มอัตราการหลบทักษะ 30% ใน 10 วินาทีเนาะ ก็จะสามารถ แบบมีโอกาสหลบ skill ศัตรูหลบพลังศัตรูอะไรก็ได้ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 130% เนาะ ก็จะ เราก็แบบเร็วมากอะแต่ว่ามีแค่ 10 วินาทีเนาะ แต่พลังนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเคนะครับ มาจาก กลุ่ม Fairy Trail เนาะพลังต่อไป ประกายมังกรเพลิง โจมตี ด้วยลูกไฟขนาดใหญ่ สร้างผลลัพธ์ด้านลบให้ศัตรู โอเคเนาะ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู แล้วก็ ยกเลิก ผลลัพธ์ buff ของศัตรู ศัตรูจะไม่สามารถ buff ได้เนาะ สร้างความเสียหาย 3,600% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ แรงมากๆ โจมตีทำให้ศัตรู กระเด็นถอยหลังด้วยนะครับ โอเค skill ต่อไป ต้านการต้านทักษะ พลังมีโอกาสทำให้ การ ต้านทักษะของศัตรูชนิดพลังไม่มีผลเมื่อโจมตี ถ้า มีทักษะนี้ก็จะไม่มีผลนะครับเป็นศัตรูนี่ตัวนี้บอกเลยเทพมากๆนี่มีทั้งพวกนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวยืนดีมากเลยเนาะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะ ตอนนี้บ้านผมฝนตกเนี่ย คิดเอามาเขาจะมารีวิวในด่านนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ มาเลย นี่เป็นหมัดไฟเลยนะ ตัวนี้บอกเลยมันเป็นตัวยืนที่ดีแล้วก็แรงมาก ผมแนะนำนะครับให้ตัวนี้ มาอยู่ในทีมด้วยนะครับ ผมขอให้ คุณผู้ชมสุ่มให้ได้นะ นี่แป๊บเดียวนี่แป๊บเดียวเลยนะ ตัวนี้ดีจริงๆ โอ้ นี่นะครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมจะมาตะลุยนี่ด่านยากที่สุดนะครับนี่ด่านนี้ครับ ไปตะลุยกันเลย นี่ ไป ตัวนี้นะครับเป็นตัวยืนที่โคตรดีอ่ะผมชอบมากๆเลย skill ที่ก็เป็นตัวยืนที่ดีนะครับแต่ว่าไม่น่าไหวเนี่ย ไหวไหมเนี่ย ผมขอใช้ skill นะ ผมเป็นคนภาคเหนือเนาะ ผมเลยพูดอย่างนี้ โอเคไป นี่นะครับ น่าจะไหวอยู่เนาะแต่ต้องใช้ skill ป้องกันไว้ก่อน ไม่ไหวอะ ไม่น่าจะไหวนะครับเนี่ย เหมือนผมต้องเปลี่ยนเป็นแบบ ให้เพื่อนสนิทมาช่วยเนาะ มา ให้เพื่อนสนิทมาช่วย ผมจะทำคลิปวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ นะครับ นี่ เพื่อนสนิทมีโยมิ แล้วก็เซรีช็อตกันนะครับโยมิเป็นตัวที่ดีเนาะตายเกิด ธาตุมืด ส่วนเซรีช็อตกันก็ดีเหมือนกันนะครับดีมากๆเลย นี่ โอเคนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ นี่ผมเกียร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่โจมตี1,800,000แล้วก็เลือด17 ล้านเนาะ นี่ อัพเป็นดาวม่วงแล้ว โอเคนะครับ ผมขอเล่นอีกด่านหนึ่งนะครับ แล้วจะกราบลาคุณผู้ชมแล้วนะ โอเค ด่านนี้มาเลย อีกด่านหนึ่งนะครับด่านสุดท้ายละ เหมือนเพื่อนสนิทต้องมาช่วยแล้วแหละ มาเลยมาเลย นี่นะครับ ไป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  โอ้โห เพื่อนสนิทมีริวด้วย แล้วก็มีคิง แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่า อีกตัวนี้ เอ้ย ลูเดียส ใช่ไหม น่าจะลูเดียสนะ จำไม่ผิด สารตัวนี้ดีมากๆเลย โอเคนะครับ ผมจะทำตลอด EP เนาะ โอเค ก็ขอกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณครับ